สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ร้านตาดำตำแหลกนะคะ วันนี้ไม่ถ่ายค่ะอาหารที่จะสั่งมีตำไทยหมูยอนะคะ แล้วก็คอหมูย่าง แล้วก็แกงเห็ดนะคะ แล้วก็อะไรคะแม่นุ้ย
อันนี้คือหมูมะนาวแล้วก็เป็ดแล้วก็หนูย่างหนูนาค่ะ
หมูมะนาว ไก่ย่างภูเขาไฟเนาะ
หนูนาย่างค่ะ
หมูย่าง อาหารเลยกว่าค่ะ เริ่มจากตำไทยหมูยอเลย อืม
ผมเส้นคนโลด
อืม อร่อย แซ่บร้านนี้ก็รสจัดจ้านค่ะเขาบอก นี่เอ่อหมูหมูมะนาวใช่ไหม อืม ได้ได้ได้ ตับหวานค่ะ ป่าใช่ไหมคะอืมน่าวิทานเวอร์เวิร์นะคะ
กระเทียมเนี่ย
อันนี้เรามาชิมตับหวานค่ะ อืม ตับหวานขอบอกละมุนลิ้นมากจ้า
ว้ายลืมล้างมือ
อืมแต่วันนี้ไฮไลท์สำคัญ วันนี้ไฮไลท์สำคัญก็ต้องเป็นตำแตงหมูยอเขาบอกว่าเดิน อืม
ผมด้วยค่ะ
อาหารมาครบแล้วค่ะ อืม อร่อย อืม โอเคนะคะ เราขอตัวกินก่อนค่ะ
เพื่อนนางเปิด
วันนี้ร้านตาดำตำแหลกนะคะ
เพื่อนนางได้ฝรั่งเลี้ยง
ใครมีโอกาสว่างมาชิมค่ะที่ป่าตองเส้นนาในค่ะ
แล้วก็ ไปเฝ้าร้านกับเพื่อน
อืม ตับหวานอร่อยโอเคค่ะบ๊ายบาย